สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มีข่าวที่จะต้องมารายงานนะครับ ก็คือ ข่าวของครม.นะครับ ไฟเขียวแพ็กเกจพิเศษนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมขออนุญาตทดสอบเสียงก่อนนะครับว่า ได้ยินไหมนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมขออนุญาตทดสอบเสียงก่อนนะครับว่า ได้ยินไหมนะครับอุปกรณ์พร้อมนะครับ ถือว่าเสียงชัดเจน นะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ เมื่อกี้นะครับเพิ่งมีข่าวออกมานะครับ จากทางข่าวสำนักหนึ่งนะครับ ประชาชาติธุรกิจนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งข่าวที่ผม ตามเกี่ยวกับข่าวเศรษฐกิจเอามาวิเคราะห์ให้ ลูกค้าทุกท่านนะครับ แล้วเราก็ลงทุนไปด้วยกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยในพอร์ตของเราเนี่ยก็ยังคงสัดส่วนของหุ้นไทยนะครับ ในกอง KKP at EQD นะครับ คือมีปันผลแม้จะไม่ปันผลมาสักปี 2 ปีนะครับ แต่เชื่อว่า เร็วๆนี้อาจจะต้องกลับมาปันผลแน่นอน แต่ performance ปีนี้ก็ยังสวยงาม เดี๋ยวก็ไปดูกันนะครับ ขออนุญาตเล่าข่าวสำคัญก่อนข่าวนี้เนี่ย ผมถือว่าเป็นข่าวที่มีนัยยะสำคัญกับการลงทุนในประเทศไทยไปอีกหลายๆปีเลย นะครับ ถ้าเกิดทำสำเร็จ อย่างที่หลายท่านทราบนะครับ ว่าโครงสร้างประชากรของประเทศเราเนี่ยกำลังจะเข้าสู่วัยผู้สูงอายุ แปลว่าอะไรแปลว่า Baby Boom คือ ยุคพวกเราเนี่ย30 ไปปลาย 40 ต้นๆ ถึง 50 กว่าเนี่ยเป็นประชากรก้อนใหญ่นะครับกำลังจะเดินไปสู่ทางเกษียณ นะครับ และมีโอกาสมากที่หลายๆคนจะเกษียณไม่ได้ หมายความว่าไม่สามารถดูแลตัวเองได้นะครับ ก็ต้องเป็นภาระลูกหลาน แต่ว่าลูกหลานน่ะคือฐานเมื่อก่อนมันจะเป็นอย่างนี้ ประชากรคนแก่ ประชากรวัยทำงาน นะครับ เด็กๆก็จะลันขึ้นไปมันก็จะพอเลี้ยงดูกันได้ แต่ตอนนี้ประชา ทรงมันเริ่มเป็นอย่างนี้พีระมิดแนวตั้งและอีกหน่อยมันจะเป็นแบบนี้ หมายถึงว่าพวกเราเนี่ยเบบี้บูมเนี่ย จะขึ้นไปฐานบนและฐานล่างที่เป็นเด็กๆเนี่ยจะน้อย เพราะงั้นเนี่ยมีโอกาสที่รัฐจะเก็บภาษีเพื่อไปดูแลสวัสดิการของคนที่จะสูงอายุไปเนี่ยค่อนข้างจะยากทำให้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการคลังในอนาคต แต่ว่าครม.ไฟเขียวแพ็กเกจพิเศษนะครับ ดึง ต่างชาติลงทุนไทย 4 กลุ่มหลักด้วยกันนะครับ ก็คือเป็นกลุ่มคนรวยนั่นแหละนะครับ มีเวลสูงนะครับ บางท่านเนี่ยคือกลุ่มแรกเนี่ยต้องลงทุนขั้นต่ำนะครับ ในพันธบัตรรัฐบาล หรือว่าลงทุนตรงก็ได้ หรือว่าลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับ ไม่ต่ำกว่า 500,000 ดอลลาร์สหรัฐครับ ถ้าเกิดคิดคูณ 500,000 ก็ประมาณ 15 ล้านบาทนะ 15 ล้านบาท นะครับ นี่คือกลุ่มแรกนะครับ เขาก็จะได้ แล้วก็ต้องควบกับประกันสุขภาพด้วยนะครับไม่ต่ำกว่า 100,000 ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับก็ประมาณเหมาจ่าย3ล้าน ประมาณนี้นะครับแล้วก็กลุ่มที่2นะครับเป็นกลุ่มผู้สูงอายุคือถ้าเกิดท่านเนี่ยเป็นชาวต่างชาติอาจจะต่างชาตินี่รวมหมดนะที่ไม่ใช่คนไทยนะไม่ว่าจะจีนไม่ว่าจะเอเชียไม่ว่าจะเป็นยุโรปฝรั่งอินเดียแขกได้หมดนะครับกลุ่ม2คืออายุ50ปีขึ้นไปก็จะลดลงมาจากเมื่อกี้500,000 ล้าน500,000 ดอลลาร์ใช่ไหมครับตอนนี้เหลือแค่ 250,000 ถ้าท่านอายุถ้า คนเหล่านั้นอายุ50ปีขึ้นไปก็คือมาเกษียณเมืองไทยนี่แหละซื้อบ้านซื้ออะไรในราคา 250,000 ดอลลาร์ก็ประมาณ7ล้านกว่าบาทนะเอาเงินมาลงทุนในไทยโดยตรงหรือว่าซื้อพันธบัตรไทยหรือว่าซื้ออสังหาไทยก็จะได้สิทธิ์นี้นะครับกลุ่ม3คือกลุ่มที่เป็น ผู้ใช้แรงงานนะครับกลุ่มที่ต้องการทำงานประเทศไทยนะครับก็เป็นกลุ่มหนึ่ง นะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือแบบเป็นพวก Expert High Skill ผู้เชี่ยวชาญพิเศษนะครับอันนี้ก็จะง่ายเลยนะครับมีเงินเดือนแค่ปีละ 80,000 ดอลลาร์สหรัฐก็จะสามารถได้สิทธิ์นี้แล้วนะครับสาระสำคัญของวีซ่านี้ก็คือนะครับ เขาจะได้วีซ่าอายุ10ปีนะครับแล้วก็ มีสามารถทำงานได้แล้วก็เสีย ภาษีบุคคลธรรมดาในประเทศไทยนะครับแบบอัตราก้าวหน้าทั่วไปนะครับโดยเฉพาะในอีกวงเล็บหนึ่งคือถ้าเกิดเขาเป็น ผู้เชี่ยวชาญกลุ่มผู้เชี่ยวชาญพิเศษนะครับจะเสียภาษีแค่อัตราก้าวหน้าคงที่นะครับ 17% นะครับเท่านั้นนะครับถ้าเป็นคนไทยเนี่ยก็ 50 15 20 25อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็แค่ฟิกแค่ 17% แล้วก็รายได้จากต่างประเทศเนี่ยไม่คิดภาษีด้วยนะครับคิดภาษีเฉพาะรายได้ที่เกิดจากประเทศไทยถือว่าแบบว่า จูงใจพอสมควรแต่มีอีกทีเด็ดหนึ่งที่เป็นทีเด็ดเลยก็คือ เขาสามารถที่จะ ซื้ออสังหาริมทรัพย์ได้ในระยะยาวนะครับสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของ ในวงเล็บรวมที่ดินด้วยนะครับนี่คือประเด็นสำคัญคือเขาสามารถมาตั้งรกรากซื้อที่ ในประเทศเราได้แล้วแสดงว่าซื้อที่คืออะไรคือเมื่อก่อนเนี่ยคอนโดได้ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ซื้อที่ได้แล้ว ก็สามารถให้เขาได้อยู่ได้นานขึ้นอยู่ได้นานขึ้นก็จะมาตั้งรกรากเอาคนเก่งๆเข้ามาเอาคนที่มีเวลมีความมั่งคั่งสูงๆเข้ามา ก็อาจจะ มาเสียภาษีให้ไทยแล้วก็เป็นประชากรไทยในอนาคต10ปี20ปีเหมือนหลายๆคนอย่างผมเนี่ยก็บรรพบุรุษมาจากเมืองจีนนะครับแล้วก็ นั่งเรือสำเภามานะครับบางที่ก็ลงตรงไหนก็แล้วแต่แล้วก็มาตั้งรกรากผ่านไปตอนนี้ ที่บรรพบุรุษผมเข้ามาก็น่าจะประมาณ70 50 60 ปีแล้วมั้ง <coughs> นะครับ60-70 ปีเราตั้งรกรากตอนนี้ก็คงจะไม่รู้จะไปที่ไหนแล้วนอกจากอยู่เมืองไทยไปยาวๆนะครับ อ่ะประเด็นสำคัญนี้ก็จะทำให้ ได้รับผลดีหลายกลุ่ม โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นอสังหานะครับ ที่มีที่ดินมีบ้านอย่างเช่น High End ของเราก็ Land and House นะครับ บ้านพฤกษา แสนสิริ SC Asset อะไรพวกนี้นะครับ แต่ก็ถ้ารวมๆก็จะดีทั้งกลุ่ม แต่ผมยังไม่เห็นรายละเอียดนะครับว่าแพ็กเกจนี้เนี่ยออกเมื่อไหร่นะครับ อันนี้เป็นเพียงข่าว แต่ข่าวเนี่ยบอกได้เลยว่ามีนัยยะที่เป็นเชิงบวกมากๆนะครับ เรามาดูประเทศไทยมาดูกราฟของเราดีกว่าว่าหลังจากพักฐานไปอาทิตย์กว่าเนี่ยเราไม่เจอกันอาทิตย์กว่านะครับ เพราะว่าผมอย่างที่แจ้งไปว่าเราอยู่ในช่วงพักฐาน ถ้าเกิดพักฐานแล้วมาเขย่าบ่อยๆเนี่ยก็อาจจะมีช่วงเวลาให้เราได้ตื่นเต้นบ้างนะครับ แต่ส่วนตัวผมก็เข้าไป test ตลาดนะครับใน TFEX โป้ง2โป้งก็ติดลบเหมือนกันเพราะผมแทงขึ้นนะครับ sentiment หลักของผมยังอยู่เทรนขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าไม้ใหญ่ๆเนี่ยผมยังรอนะครับ ยังให้แนวรับอยู่แนวเดิมว่าแล้วมาดูกราฟกันก่อนนะครับ พอไม่ได้ใช้นานก็เลยยังมึน share screen อยู่ตรงนี้ รอสักครู่นะจ๊ะ วันนี้เราจะมาดูกราฟเซตกันก่อนนะครับ ยังไม่เข้าในรายละเอียดของตัวหุ้นแล้วกันนะครับ หวังว่าเราจะเฮงเฮงเฮงนี่ก็ซื้ออุปกรณ์ไลฟ์สดมาด้วยครับ จะได้มันไม่หลับกันลืมเลย อยู่ตรงไหนว่าอยู่ตรงนี้แล้วครับ เจอแล้วครับ มาแล้วจ้า นี่คือกราฟเซตนะครับ จะเห็นว่าทรงเนี่ยถือว่าพอได้อยู่นะครับ เอามาดูตรงนี้ เนี่ยครับคือแนวพักของเราเนี่ยมาตั้งแต่วันก่อนนู้นนะครับ วันก่อนนู้นมาหนึ่งพอตอนเริ่มมีพักละ2 3 3ตอนนี้เรายังไม่แน่ใจว่าพักจริงเปล่าพักจริงต้องทำไงครับ ต้องหลุดเส้น5วันหลุดลงมาโอเค พักแน่แล้วจะพักยังไงหลุด10วันเฮ้ยพักชัวร์ๆทีนี้เรามามองกรอบกันว่ามีโอกาสที่จะมาปิดแกปตรงนี้ก่อน ปิดแกปนี้ก็คือ1610นี่เป็นทางเทคนิคนะครับ เวลาเนี่ยเซตเนี่ยเปิดกระโดดปึ้งเขาเรียกว่าเปิดแกปไว้แล้วมันวิ่งขึ้นต่อพอวิ่งขึ้นต่อถ้าเกิดพักตัวเนี่ยเขาจะมองว่าอาจจะพักมาปิดแกปปิดแกปก็คือปิดที่เคยเปิดกระโดดไว้ทำให้แบบคนที่ต้นทุนวันนั้นกับคนต้นทุนอนาคตที่เพิ่งผ่านไปลงมาพักเนี่ยได้เปรียบเท่ากัน หมายถึงว่าคนนี้เคยขายตรงนี้คนนี้เคยซื้อมาตรงนี้ พอลงมาจุดเดียวกันคนนึงจะตัดสินใจขายไหมทำกำไรไหมหรืออีกคนนึงจะตัดสินใจว่าเฮ้ยจะซื้อกลับซื้อต่อไหมตรงนี้ก็คือการเรียกว่าปิดแกปนะครับ ตอนนี้เขาก็ไม่ปิดแกปแต่ว่ายืนในทรงสวยก็คือถลายออกข้าง ซึ่งเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราคาดการไว้ว่าถ้าตลาดดีๆอาจจะไม่ลงลึกนะอาจจะแค่ถลายออกข้าง แต่ว่าแน่นอนต้องถลายสักประมาณผมคาดไว้ว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ครึ่งถึง3อาทิตย์นะครับตอนนี้ก็ซัดไปกี่อาทิตย์ละ1 2 3 4 5 5แท่ง6 7 8นี่ก็ซัดไปอาทิตย์ครึ่งแล้วครับเพราะงั้นเนี่ยมีแนวโน้มว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดเป็นไปได้สวยๆก็อาจจะพักออกข้างอีกแค่ 1-2 วันแล้วก็ชูดขึ้น หรืออาจจะมีถลายลงแบบว่าโป้งทำให้ตกใจมาปิด gap เลย 1610 ก่อนที่จะออกขวาแล้วขึ้นอันนั้นก็คือ sentiment หลักที่เรามองไว้อย่างนั้นนะครับก็คือยังมองเป็นตลาดกระทิงคือขาขึ้นแล้วก็พักออกข้างหรือว่าพักลงมาไม่หลุดที่ 1610 และทำฐานขึ้นต่อทำฐานขึ้นยังไงถึงสวยก็คือนี่ครับเมื่อเช้าก็พยายามที่จะทะลุขึ้นมาแล้วเห็นไหม ต้องทะลุเส้น5วันก็คือสีขาวนี้และทะลุเส้น10วันขึ้นไปปิดยืนเหนือนะครับปิดยืนเหนือถ้าเกิดขึ้นมาคุกคิกเนี่ยขึ้นมา test ทุกวันเห็นป่ะ วันก่อนก็ test แล้วลดยืนไม่ได้เมื่อวานก็ test ยืนไม่ได้วันก่อนก็ test ขึ้นมาอีกก็ยืนไม่ได้นะครับวันนี้ก็ test มาอีกยืนไม่ได้แถมเต็มแท่งอีกต่างหากเพราะงั้นเนี่ยไม่แน่อาจจะเจอพรวดพลาดเจอพรวดพลาดมาก็อย่าลืมว่า1610เนี่ยเป็นจุดที่เราเตรียมที่จะ ค่อยๆทยอย หรือว่าใครจะรอชัวร์ก็คือรอให้กลับหลังหันก่อน ให้ทุกอย่างคลี่คลายพักฐาน1 ถึง 3 อาทิตย์เรียบร้อยแล้วกลับมายืนเส้น5วันเส้น10วันแล้วท่านค่อยเข้าไล่ตลาดไปก็เป็นไปได้ นะครับอ่ะมาดูต่ออันนี้เซตจบเลยนะเซตก็ยังอยู่ในสรุปก็คืออยู่ในแนวพักฐานแต่ให้เราระมัดระวัง คือเตรียมตัวที่จะซื้อแหละซื้อ1คือลงมา1610ทยอยซื้อสำหรับคนกล้า สำหรับคนรอชัวร์ซื้อเมื่อยืนเส้น เส้นซื้อเมื่อแท่งราคายืนเหนือกว่าเส้น5วันและ10วันขึ้นไป บวกกับฝรั่งซื้อบวกกับเงินบาทอาจจะชะลอหรือแข็งแต่ไม่มีอ่อนค่าอันนั้นก็คือขาขึ้นเต็มตัวขึ้นรอบนี้จะขึ้นเท่าไหร่ผมให้แท่งเท่านี้เลยครับ ก็คือรอบนี้ที่เราขึ้นมาใช่ไหมครับ1530ถึง1660ประมาณ130 point นะครับใช้เวลา1เดือนเพราะงั้นเนี่ยแท่งต่อไปที่จะขึ้นก็คือผมว่าเท่านี้แหละ new high ไปเลย 1,690 ถึง 1,700 point นะครับอันนั้นคือที่เราคาดหวังนะครับ เพราะงั้นก็ มี sentiment ในเชิงซื้ออ่ะมาดูกองทุนที่อยู่ในพอร์ตของเราบ้าง ก็คือ จริงๆเรามีหลายกองทุนนะแต่กองทุนหุ้นไทยเนี่ยของเราก็มีอันเดียวก็คือ KKP Act EQ นะครับ KKP Act EQ ขีด D คือ ปันผลนะครับจะเห็นว่า performance ของเขาเนี่ย5ปีก็โอเคนะพอได้อยู่บวก 18% นะครับอันนี้คือไม่ถัวเฉลี่ยต่อปีนะครับ แต่อันนี้จะเป็นถัวเฉลี่ยต่อปี เห็นไหมก็ค่อนข้างสวยงาม ค่อนข้างพอใช้ได้อยู่นะครับ แต่ปีนี้ขึ้นมา 28% เพราะว่าตอนต้นปีเนี่ยฐานต่ำแล้วก็ มีแนวโน้มส่วนสัดส่วนของการลงทุนก็จะเห็นว่าเป็นเรียกได้ว่าเป็นหุ้นหลักเลยของประเทศเราอยู่ในเซ็ต50หมดเลยนะฮะตัวแรกนะครับ ไทยซีเมนต์นะครับปูนใหญ่ ธนาคารธนาชาตินะครับ เงินทุนธนชาตนะครับแล้วก็ Gulf Energy นะครับปตท. ปตท. R แล้วข้างล่างล่างไปอื่นๆที่เราไม่เห็นเนี่ยก็จะเห็นว่าพอร์ตเขาค่อนข้างจะกระจายตัวดูสัดส่วนด้านทางด้านจอขวาสุดนะครับเห็นได้ว่า 4% กว่า นะครับเดาได้เลยว่ากองนี้ค่อนข้างจะกระจายตัวและกระจายตัวในเซ็ต50แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าหุ้นใหญ่ขึ้น กองทุนนี้ก็จะขึ้นล้อไปกับหุ้นใหญ่อย่างแน่นอนนะครับเพราะงั้นเราก็อาศัยว่าเราก็ ถือการลงทุนใน หุ้นในธุรกิจที่ดีที่สุดในประเทศแล้วก็ค่อยๆถือกันไปนะครับกองนี้ก็ มีปันผลด้วยนะครับมีปันผลด้วยแต่ว่า 2-3 ปีให้หลังก็อาจจะ2 ปีให้หลังนี้ก็อาจจะไม่ได้ มีกำไรพอที่จะปันผลเพราะว่าอย่างที่ท่านทราบคือตลาดมันลงเพราะงั้นเนี่ยผู้จัดการกองก็ขอเก็บเงินไว้ในซื้อของถูกดีกว่าที่จะเปย์เอาออกมาให้พวกเรานะครับซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่ผมบอกได้เลยว่าโอเค รับได้นะครับ ก็นี่ก็คือ KKP เห็นสัดส่วนนะครับเพราะงั้นผมก็ยังฟันธงอยู่ในการ ที่เราจะอยู่ในข้างซื้อนี่เราจะเห็นนะเห็นไหม ตอนนี้ก็1ปีก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วคิดว่าจะขึ้นต่อไปเราก็ buy and hold แปลว่า ซื้อแล้วก็ถือกันต่อไปนะครับแต่มี sentiment มีทรงที่ดีแต่ทรงจะดีจริงๆทำให้ขึ้นพรวดพราดแล้วก็แข็งแรงได้นั้นก็ต้อง1ครับเปิดเมืองก่อน ขั้นแรกเปิดเมืองให้คนใช้เงินเป็นปกติก่อนเพราะว่าคนไม่ใช้เงินและไม่ได้หาเงินเนี่ยก็จะทำให้เงินฝืด เงินฝืดต่างคนต่างเงินไม่ค่อยเหลือและเงินสดไม่เหลือและสภาพคล่องเริ่มหดหายเริ่มมีหนี้เข้ามาเนี่ยเรียกว่าเงินโคตรฝืดนะครับคือจับจ่ายไม่สบายมือแล้วเพราะงั้นเงินฝืดในประเทศต้องพ้นไปก่อน2ก็คือดีๆเลยก็คือต่างประเทศครับ จีนช่วยเปิดหน่อยอเมริกาฝั่งยุโรปนี่เริ่มเปิดแล้วถ้าเกิดใครดูพรีเมียร์ลีกจะเห็นแล้วว่าใครดูกอล์ฟเนี่ย PGA LPGA เนี่ยจะเห็นแล้วว่าต่างประเทศเนี่ย เรียกได้ว่าปกติกันหมดแล้วนะครับปกติกันหมดแล้วเพราะงั้นของเราก็น่าจะใกล้ๆเขาแล้วเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยฝั่งเขาเนี่ยล้ำหน้ากว่าเราประมาณ3 เดือนถึง6 เดือนมั้ง ตอนที่ยุโรปหนักๆไม่มีเตียงนะครับของเราก็ delay จากเขาไปประมาณครึ่งปีเพราะงั้นเนี่ยพอเขาเริ่มเปิดเมืองมา 2-3 เดือนก็คาดว่าอีกไม่เกิน 3-4 เดือนคือต้นปีเนี่ยเราน่าจะได้เปิดเต็มรูปแบบอย่างแน่นอนก็คืออยู่ไปกับโควิดนั่นแหละไม่ได้แปลว่าโควิดจะหายไปแต่อยู่ไปด้วยกันได้ทำให้เศรษฐกิจไหลได้นะครับเพราะงั้นวันนี้ณัฐพารวยโอ้โหลืมตี option เลย นะครับก็ ยังให้ sentiment ของการ buy and hold แล้วก็ยังเชื่ออยู่ในขาขึ้นนะครับเพราะว่าสถานการณ์ข้างหน้าเนี่ยน่าจะ คือจุดเลวร้ายสุดน่าจะผ่านไปแล้วจุดต่ำสุดของโควิดน่าจะผ่านไปแล้วเอาเฮ้ ต่อไปก็คือรอวันฟ้าสดใสนะครับแน่นอนว่า1ประเทศไทยต้องเปิด2ต่างประเทศต้องเปิดด้วยเราถึงจะกลับมานะครับอย่าลืมว่า การปรับพอร์ตในบ้านของท่านเลยนะครับสองสิ่งที่ต้องกังวลสองสิ่งที่ต้องคำนึงให้มากที่สุดหนึ่งคือความปลอดภัยนะครับเราก็ต้องอยู่กับโรคโควิดไม่หายไปไหน2นะครับธุรกิจของท่านเนี่ยอาจจะต้องกลับเปลี่ยนมาเป็น holding company นะครับต้องคิดแนว holding หมายถึงว่าเราอาจจะ มาถือในการลงทุนอื่นๆนะครับ ในหลายปัจจัยเดี๋ยวเป็นคอนเทนต์ถัดไปวันนี้ก็ขอบคุณมากที่ติดตามนะพารวยแล้วขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มาเป็นลูกค้า UnitLink ของเรา เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับท่านคิดถูกมากแล้วครับที่ เอาเงินหมื่นมาแลกเงินล้านเอาเงินล้านมาแลกเงิน10ล้านแล้วก็แลกความมั่งคั่งไปด้วยแล้วแลกความปลอดภัยแลกสินทรัพย์ไปด้วยหลายๆเท่าท่านคิดถูกต้องแล้วครับ สวัสดีครับนัทพารวยสวัสดีครับเราพบกันอีกครับ